DES จะปิด Facebook เนี่ยเขาจะใช้วิธีอะไร
อืม โอ
เออก็นี่ก็ฟ้องศาลอ้ยู่นี่ไง
อืมอืม
ไม่วิธีการปิดสมมติศาลสั่งให้ปิดละ
เออ
คือเขาไปบอกมาร์คปิดมาร์คก็คง
มาร์คไม่ปิดอยู่แล้ว
เฉยเมยอ่ะ
เออ
เออ
แล้วเขาจะปิดกั้นการเข้าถึง Facebook ของคนไทยด้วยวิธีอะไร
อ่ะเวลาที่เราจะ ไปเปิดข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ใดๆก็ต้องเรียกว่ามีการเปิด connection
นี่
จากอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่
นี่
ครับ
วิ่งผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตไปโผล่ยังเซิร์ฟเวอร์ปลายทางแล้วให้ได้ซึ่งข้อมูลนั้นกลับมา
นี่ เป็นไง
อืม
แล้วต้องมีพวกก็คือตัวก็คือเป็นอุปกรณ์ของเราวิ่งไปบนถนนที่เรียกว่า
อืม
network
ห้า
อ่า
วิ่งไปเรื่อยๆตึ๊ดๆไปถึงปลายทาง
ห้า
แล้วก็ได้ข้อมูลกลับมาใช่ไหมเมื่อก่อนนี้เนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา
อ่า
เออ
เช่นเราจะต้องใช้บริการตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DNS ครับ
เออ อ่า
DNS เนี่ยมันเป็นเหมือนสมุดหน้าเหลืองบนโลก network ก็คือ
อ่า
มนุษย์เราอะจำไม่ได้หรอกว่าเว็บนี้ IP address อะไร
ใช่
ถูก
IP address คือที่อยู่ของตัว อุปกรณ์บนโลก network
ซึ่งมันจะเป็นเลข
นี่
ซึ่งมันจะเป็นเลขทีนี้
ครับ
202.168.169 อะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้เป็นเลข
อ่า
IP address นะฮะแต่ว่ามนุษย์เราอะมันจำไม่ได้หรอกมนุษย์เราก็เลยต้องมีบริการชื่อ
อืม
DNS เนี่ยเป็นเหมือนสมุดหน้าเหลืองที่มันจะแปลงจากชื่อเว็บเป็น IP address ให้
อ่า
ครับผม
เมื่อก่อนมันตรงไปตรงมาชื่อเว็บนี้เท่ากับ
อืม
IP นี้
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีด้านเว็บไซต์มีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ครับ
อย่างที่หนึ่งก่อนก็คือข้อหนึ่งเราย้ายไปอยู่บนคลาวด์
เออ
อืม
ผู้ให้บริการคลาวด์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มก้อนของ network มหึมาใหญ่มาก
ใช่
เออ
แล้วก็ช่องทางในการที่จะเข้าไปยังสู่ network นั้นนะก็จะมีแบบสารพัด IP address เลยคือ
ใช่
อืม
มันหมายความว่ามันมีทั้ง1เครื่องหลาย IP
เออ
อ่า
และมันมีทั้ง1 IP หลายเครื่อง
หลายเครื่อง
เออ
มันมีการใช้งาน
มีความ
IP ที่หลากหลายรูปแบบมาก
เขาก็แค่ไปบอกผู้ให้บริการด้าน DNS ซึ่งจะอยู่ในโอเปอเรเตอร์ต่างๆ
ๆอ่า
เช่น True dtac EOT อะไรพวกนี้
ครับ
บอกว่า ห้าม resolve ชื่อ Facebook
อ๋อ
resolve คือการแปลงจากชื่อเป็น IP
อ่
อ่า
ก็อาจจะบอก
า
redirect ไปเลยว่าถ้าพิมพ์ชื่อนี้ปุ๊บจะวิ่งเข้าไปเว็บนี้เป็นอันตรายเนี่ยก็คือ redirect ไป
อ่าเหมือนเวลา
เหมือน
เว็บกระทรวง
เขาบล็อกเว็บ
เหมือน Pornhub ทุกวันนี้พิมพ์
อ่า
Pornhub ปุ๊บจะเจอหน้าศีลธรรมขึ้นมา
ทำไมผมไม่เจอผมเปิดได้ปกติอะ
เอาเหรอ เฮ้ย Pornhub เขาโดน
เว้ย
Pornhub โดนบล็อกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อ้าว
การใช้ DNS ในการบล็อกเนี่ยมันเป็นวิธีที่เร็วและง่ายแล้วก็ผมใช้ว่าประหยัด
อ่า
performance ของอุปกรณ์ network ที่สุดเอาอย่างมันเป็นวิธีที่ทำน้อยแต่ได้ผลมาก
อ่
อ่า
เพราะว่าแค่เปลี่ยน
า
redirect ตรงนี้แค่นั้นเองคนส่วนใหญ่ที่ทำอะไรพวกนี้ไม่เป็นอ่ะก็เอ้ยทำไม
ใช่
Facebook โดนบล็อกก็เหมือนกับทำไม Pornhub โดนบล็อกประมาณนี้แหละ
อืมอืม
อ่า
แต่กลับกันการที่จะหลบเลี่ยงการที่บอกว่าเนี่ยย้าย DNS หรือว่าการเปลี่ยน
อืม
DNS พวกนี้มันก็ย้ายหนีได้เพราะว่า
อืม
อืม
อะไรผู้ให้บริการทั้งในไทยเนี่ยก็เหมือนกับว่าผมใช้ Net2 เขาก็ใช้พูด DNS 2 ใช่ไหม
อืม
เออ
ผมก็บอกงั้นผมไม่ใช้ DNS ของ True
เออ
ผมก็ไปใช้บริการ Public DNS อะไรพวกนี้ก็ได้
เออ
ก็สามารถ
อืม
redirect ไปได้อีกแต่ฝั่งผู้ให้บริการเดี๋ยวนี้ก็มี
เออ
มีกลไกแล้วกันที่เขาจะเหมือนกับว่า redirect ก็คือเวลาที่คุณไปถามผู้ให้บริการก็สามารถที่จะดึงเรากลับมาได้เช่นเดียวกัน
อืม เอ
อ่า
ซึ่ง
อ
ปัจจุบันเทคนิคในการที่จะหลบเลี่ยงเหล่านี้มันก็มีอยู่เหมือนกันครับ เราเรียกว่า
ครับ
DNS over HTTPS
อื
อ่า
หรือการทำแบบว่าการ
ม
resolve DNS บนโปรโตคอลที่มัน secure กว่าเดิม
อ่
ครับ
ซึ่ง
า
มันไม่ได้ทำยาก
ครับ
มันก็คือไปที่เบราว์เซอร์ของคุณ แล้วก็ไปหาเมนูชื่อว่า Secure DNS แล้วก็กดเปิดแค่นั้นเอง
โอ
อ่า
มันจะสิงอยู่ในเบราว์เซอร์ทุกอัน
้
Google Chrome Firefox อะไรมีหมดอยู่แล้ว
นี่ ฮ่าฮ่า
อ่าแล้วมันก็ยังวิ่งไปได้
นะฮะ
เออ
อยู่
มีไปหมดอยู่แล้ว คือดังนั้นการบล็อกด้วย DNS ทำน้อยได้มากแต่
อืม
อ่า
ก็หนีได้ง่ายเช่นเดียวกัน
หนีได้ง่ายแต่เอาจริงๆถ้าเป็นชาวบ้านทั่วๆไปอ่ะ
อ่า
อืม
พอปิดกั้นการเข้าถึง Facebook ปุ๊บเนี่ยมันก็เงียบเลยแหละ
ใช่ก็ไปไม่ถูกกัน
อ่า
เขาทำไม่ถูกหรอกไม่มีใครมานั่งทำอย่างนี้ทุกคน
แล้ว อืม
แต่ถ้าพูดถึงการทำน้อยได้มากหรือทำมากได้น้อย
หรอก
ผมต้องขอว่าให้กระทรวง DES เนี่ยประเมินถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจอันจะเกิดขึ้นจากการปิด
อืม
Facebook นะครับ
ถูก
ที่คุณอยากรู้